ฉันไม่ได้อัดคลิปนานแค่ไหนเนี่ย ไปดูหน่อยแล้วกัน ฉันไม่ได้อัดคลิปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ไหนลองกดเข้าไปดูสิ ฮะ หนึ่งหนึ่งอาทิตย์โอ้ไม่นะ ทำไงดี โอเค งั้นฉันอัดคลิปเลยกัน เตรียมดูกันเลยทุกคนแต่กลับมาที่เดิมละโอเค เราจะได้อัดคลิปกันสักทีนะ อืม โอเคนะทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire Max นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสองตานะครับ ถึงแบตจะเหลือน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สี่วี สี่จัดอันดับนะครับเราจะนะครับว่า สวัสดีครับวัยรุ่น ไม่ใช่แล้ว นั่นมันคุณลุงแมว อ่า คุณลุงหมาแมว โอ้นี่มันอ่า อ่า คุณผู้หญิงผมขอจุ๊บคุณได้ไหมอ่ะ เอ้ย โอเคไป เรือเรือหีไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรครับวัยรุ่นเอ้าเฮ้ยเป็นไรวะ อู้บาปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม นี่ปุ่มที่เพื่อนปรับให้มันบังวะ เฮ้ย โอ้เพิ่งสังเกตถ้ายิงปืนนี่มันเปลี่ยนไปหรอ มันไม่ใช่เสียงปืน เฮ้ยชื่อโหยิงหัวครับอย่างเจ๋งไอ้หนุ่ม เพื่อนเพื่อนยิงหัวเพื่อนเพื่อนหัวหัวหัว ทำให้หัวปลาร้ามันแตกเลยนะ อุ้ยขอบคุณมากคุณ คุณเด็กหน้าหีขอบคุณมาก โอเคไม่หี กลายเป็นคุณผู้ไม้ โอเคครับวัยรุ่น ไปต่อกันเลยนะครับ ผมจะพยายามปิดเสียงให้ทุกคนได้ยินเสียงผมที่สุดนะ โอเครู้สึกว่าเด็กกระโปรงคนนี้จะใส่ชุด Free Fire มุดนะครับ คนคนเดียวไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันเหนื่อยแล้วชีวิตต้องยิงปืนแล้วชีวิตฉันต้องยิงปืนในเกม Free Fire โอเคเข้าใจใช่ไหม คนคนเดียวไม่แพ้ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันแพ้เลยชีวิตต้องโดนทำร้ายแต่ฉันมันไม่ต้องโดนทำร้ายจะร้องเพลงทำไมเพื่อนกำลังแพ้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วๆดิเดี๋ยวเพื่อนก็แพ้ โอเคไม่โดนหัวไม่เป็นไรเอาเชือกกดผิดโอ้ยเพื่อนกลับปุ่มมาแล้ววะเนี่ย
ช่วยด้วย
มันยากชิบหายแล้วแม่งอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเลย
ทำอะไร ดัง
ไอ้
ระวังด้วย
อย่าบอกนะว่าแม่งอยู่ข้างบนเอาหายแล้วสวัสดีครับวัยรุ่นผมชนะแล้วนะครับวัยรุ่นตัววัยรุ่นทำไมวะ
เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะปันจงกระเจงกระจี
เพื่อนที่ร้องเพลงอ่ะเอ้ยเพื่อนที่ร้องเพลงอ่ะรู้เปล่าเราเป็นนักเกมเมอร์เรากำลัง cast เกมอยู่รู้เปล่าไม่อยู่ในคลิปเลยหนุ่มน้อยที่ร้องเพลงดีใจด้วยนะและลาก่อน
ดึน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 
ไม่ไอเด็กไอไอเด็กนั่นไม่สนใจเลยหรือว่ามันไม่ได้ยินวะเออน่าจะไม่ได้ยินนะทุกคนเพราะไมค์ในเกมผมเนี่ยมันเสียงมันต้องพูดเสียงดังนะทุกคนไม่นั้นมันไม่ได้ยินเออ
ทำไมไม่มาคน เลย
ใครที่อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับผมชื่อ
ได้ คนนี้ลงแล้ว
นาวินนาวิน
มันชุบกันแล้ว
นะครับอืม
ใครซ้ำศพ
ไอเชี่ยแม่งเล่นอะไรกันวะ
จะไม่ศพไม่เลย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เรา
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ทำได้จากการดัง
เด็กกระโปรงเอ้
การดัง การดัง
ยมึงช่วยเพื่อนมึงไม่ได้หรอก
ไม่ได้การ
เพื่อนมึงก็โง่มายืนเต้นอะไรกันไม่รู้ไม่แน่ยิงมึงจะหนีไปไหนเชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบโง่เกือบโง่แล้วมึงไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งเกือบโง่แล้วเกือบโดนคนดูด่าโง่แล้ว
นาวิน
ฉันคำกอง
กินปั๊บกินปั๊บปั๊บปั๊บฉีปั๊บปั๊บประกาศ
เที่ยวระเบิดไปด้วยดีกว่าเผื่อมันเล่นยาวอ่อนอีกจะได้ปาระเบิดใส่ทีเดียวตายหมด
นี่คือชิ อะไรก็อีนี่ จริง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 จับจับจับตึงโกจริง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 จับ
เพื่อนดีใจด้วยในในประกวดเพลงเหมือนในรายการของเรา อ้าวไม่ มันคงไม่ได้ยินเรา
จับจับตึงตึงโกจริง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 จับจำจำตึงตึงโก
มันร้องโดยที่มันไม่รู้เลยว่าผมคือนักแคสเกมที่กำลังอัดคลิป
คุยนอนไปละสุน
นายคิดจะอ้อมไหมหนึ่ง
ไอ้บ้าเอ้ยตึงตึงตึง
อุ้ยไม่โดน
นี้นะจ๊ะคุณที่เจอคนมาตัว โลแล้วจ้ะ
First blood. Double kill.
ต้องครับเข้าทำหนึ่งดี เพราะว่า
ถ้านายได้ฟังซิงเกิลของพี่
ตัวจริงคือ
เอกฮาร์ดล็อกเกอร์เราจะไม่ฆ่า อ้าว โลมันฟักอะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเออเก่งมากแล้วก็มาชุบกูด้วย
ว้าว
Triple kill.
อ้าวโอเคชนะ โอเคแป๊บนึงเมื่อกี้ของตกทุกคน
ล้มเหรอ ไปจ้า
เพื่อนคุยเสียงดังมากครับ
ฮ่า
อืม
ฮ่า ฮ่า
โหดซะเป่าคุยเสียงดังมาก อันนี้บอกว่าคุยเสียงดังไม่รู้ ว้าฆ่าได้ตั้งห้าเพื่อนฆ่าได้เก้าเพื่อนก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยว เราก็จะ อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะ อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะกดไปต่อนะ อะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่บ้า โอเคไปต่อนะทุกคนแบตผมเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ยังเล่นให้ทุกคนได้อีกตาหนึ่ง เพราะผมใช้โหมดประหยัดแบตนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เราจะ เล่นแบบคนโหดนะทุกคน คือความจริงนะ ผมอยู่แรงเยอะนะทุกถ้าทุกคนจำได้ ผมอยู่แรง แรงอะไรนะแรงไดมอนด์เออ เอ๊ะใช่แรงไดมอนด์เหรอลืมละผม ไม่ค่อยรู้จักชื่อแรงสักเท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่ผมแค่จะเล่นให้มันสนุกแล้วก็จะเล่นให้มันเก่งเท่านั้น จะได้ไม่มีใครมาด่าว่ากากอะ Hello motherfucker นูบสุดๆไปเลยนูบเกมนูบจริงๆ
Blood.
อืม นูบมากๆเลยนะทุกคนครับ ขอบคุณครับวัยรุ่น ตายกันหมดเลยครับวัยรุ่น เก่งมากครับวัยรุ่นไม่ใช่อะ โอเคครับครับเก่งครับเก่งครับตบมือหน่อย เอ๊ะดีใจด้วยดีใจด้วย ดีใจทำไมหรอวะยังโดนยิงอยู่เลย ไอ้ไอ้ไอ้เวรก็กากกากจะมัน แล้วแล้ว แล้ว
Double kill.
แล้วแล้วแทนที่เราจะชนะแต่เองกลับตายแต่ไม่เป็นไร โอ้ what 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 ยิงตัวผู้หญิงยิงตัวผู้หญิงเลยเออนั่นแหละ เลยตัวนึงฮิวฮิวข้างบนก่อน เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งมากแต่ต้องฮิวก่อนนะอย่าเพิ่งไปฆ่าใคร ฮิวก่อนดิไม่ต้องไปยิงรอมัน เอออะไรเดี๋ยวมันก็ออกมาเองรอก่อน ไม่ต้องไปยิงเรียกรอรอก่อนเพื่อนใจเย็นดิ ใจเย็น
Double kill.
อย่าลงนะรอก่อนรอก่อน แทนที่จะนั่งรออืมลงไปอย่างนั้นก็ตายครับ เออลองลองเดินไปก่อนก็ได้ เห็นไหมมันยังไงมันก็ต้องตายนะครับ อ่ามีเสียงปืนมา อย่างนี้อืมเก่งมากครับวัยรุ่น ชื่ออะไรเนี่ย ขอดูชื่อหน่อย แป๊บนึงนะ ซื้อของก่อน ชื่อไหนวะลืมชื่อเดี๋ยวเลย อ๋อ ทางครับเหรอ อ๋อทางครับอ๋อทาง ทางครับโอ้โหชื่อคล้ายเรา ผมชื่อนาวินนะครับ อันนั้นทางครับ มีมารยาทเหมือนกันเลยนะครับ เชื่อเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวมันจะอ้อมหลังผม
First blood.
จังเอา สวัสดีครับ เอาไงดี เดี๋ยวเราจะอ้อมทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนนึงเพราะบ้านผมอ่าพูดค่อนข้างเยอะ อุ๊ย ยิงไม่โดนหัว โอ้โห ซ้ำศพ ทำไมเจ้าเหมียว เหมียวมานี่หน่อยแล้ว อืม นี่นะครับนี่คือเจ้าเหมียวนะครับ ผมกำลังเล่นกับเจ้าเหมียวน้อยอยู่ อย่ากัดนะหนู อย่าร้องนะ อย่าร้องเขาไม่ได้ยินนะ อืม จุ๊บหน่อย เนี่ย อืม ใครยิงใครยิง อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยโดน ชี้ชี้ สวัสดีครับวัยรุ่น ยิงเลยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะจารึกคนนี้ไว้เลยนะไอ้เสื้อแดงอะ ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดู
First blood.
ชื่อไม่ เพื่อน อืม
Double kill.
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
Double kill.
มิอะไร มิ กะ มิกะเตเหรอมิกะเต ศูนย์สองสี่ แปดยู
Triple kill.
ร้องทำไมครับ
Double kill.
หืม เฮ้ยพวกมึงอ่ะ จำไว้นะว่าวิธียิงที่ถูก <coughs> ตั้งสมาธิกระโดดหลบไปมาแล้วก็ปัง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  ปังไปสองสามนัดพยายามลากหัวปังสวย แค่นี้นะเคสหนุ่มๆไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่เกย์ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วไม่ใช่ตุ๊ดด้วย จำไว้ หน้าแมว เหมียว ร้องเหมียวทำไมเหรอเหมียว ไม่รู้เหมือนกันนะเหมียวเออจะเหมียวทำไมเอ้ย โอเครีบเล่นเถอะ กลัวแบตหมดอะคะพอดีเป็นคนที่ไม่อยากให้แบตหมดง่ายๆอยากให้แบตหมดยากๆอะครับ แบต แบตหมดแบบเวอร์ชันแบบ เฮ้ยกำลังเล่นปุ๊บ กดปุ๊บ เด้งปุ๊บอะครับชอบมากเลยอย่างนั้น เฮ้ยกระโดดซิกแซก ซิกแซกแล้วก็กระโดดซิกแซกซิกแซกกระ แซกอ่ากระโดดซิกแซกซิกแซกแล้วก็ ซิกแซกซิกแซกอ่า มีซิงเกิลใหม่แล้วกูไม่ใช่ สิ่งใด จะจำควร เฮ้ย จัดการให้ด้วยเพื่อน
First blood.
อุ้ยเพื่อน ไม่เป็นไรครับมาครับ
Double kill. Double kill.
สวยเพื่อน โอเคเหลือเหลืออีกตาหนึ่งนะครับ อืมเหลืออีกตาหนึ่งวันนี้ผมเป็นคนตาบอดอะครับ หลงความรักจนทำให้ตาบอดอ้าว สุดยอดเลย โอเค เพื่อนเพื่อนสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อปรินาค่ะ เป็นเพื่อนกับอะไรอะคะเป็นเพื่อนกับ อืม ไอป้อมค่ะ แล้วนี่ ไอตู่เหรอครับโอ้จัดไปครับ พี่ปอน เพื่อนเรา เยอะเบอร์สตอรี่ อ๋องั้นเหรองั้นก็ดีใจจังเลย โอเค อะไร ว้าว ว้าวทดลอง
First blood.
อืม
Double kill.
นี่ครับไปเริ่มเก่งนะคะ โอ้ตายค่ะรถเลย โอเคงั้นผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ติดตามช่องนาวินจ้า หรือเรียกง่ายๆนาวิเออ นาวิน yes เออ แต่เรียกง่ายๆเป็นนาวินจ้า เข้าใจไหมทุกคน subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะ จำไว้ว่าต้องกดกระดิ่ง ไม่นั้นช่องเราจะไม่เด้งเข้าใจไหมโอเค บ๊ายบาย